อู้เมืองมีใครฟังบอกรู้เรื่องกับเจ้า ในฐานะที่เป็นแม่ยิงรุ่นใหม่นะเจ้าเป็นละอ่อนแม่ยิงรุ่นใหม่ตอนแรกนะเจ้า เลือกตั้งมาผลปรากฏว่านายกคนแรกของไทยเอ้ยนายกหญิงคนแรกของไทยอู้ผิดอู้ถูกมามีสคริปต์นะเจ้าโรงเรียนไม่ได้สอนหัวใจ เพราะว่านายกหญิงคนแรกของไทยเป็นแม่ยิงละอ่อนแม่ยิงจบมาจากยุพราชนะเจ้าตอนแรกก็ดีใจเนาะนึกว่ามีรุ่นพี่เก่ง มันนึกว่ามันจะเก่งอย่างแบบท่านทักษิณไอ้กะ จริงๆทักษิณเป็นเก่งนะเจ้าเป็นหมกเลวบ่ได้ค่ะ
แม่นละเปิ้ลเก่งแต่เปิ้ลเลวไปหน่อย
เร็วไปเยอะ อันนี้สอบโควต้าเสร็จรีบมาเวทีนี้เลยนะคะน้องเกรซ
เปล่า พออยู่ไปอยู่ไปนะเจ้าเขาก็หันไปเรื่อยๆ นายกไทย อย่างมาขนาดนี้เนาะเปิ้นเฮียนจบยุพราชมาได้จะใดนะโรงเรียนเราก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่ขอแบบออกมาปกป้องโรงเรียนนะเจ้าใครว่านายกจบที่ไหนมายุพราชได้สอนนี่นะเจ้าจะไปเอาเข้าสถาบันเจ้า ค่ะ เพื่อนที่โรงเรียนนะเจ้าจะจวนไข่มาก็มามีไข่มาเปิ้นว่า ยุ่งยี่หยังเอาหมอกครอบครัวต่อเกาได้กับปอเนี่ยจะสอบโควต้าละยังมันมีที่เฮียนเนอะ มันมีที่เฮียนปัวมันนี่อย่างเจ้าถ้าเก่งแต่ กลัวมันมีประเทศอยู่มากกว่า ถ้าประเทศมันแบบเจริญนะคะเฮียนไปอย่างใดเนี่ยการไปอย่างใดมันก็มามีทางมีความสุข ใครมีลูกมีหลานที่บ้านนะเจ้าถ้าใครเมาก็เฮียนหนังสือเมาก็เฮียนพิเศษมามีเวลาออกมาทำเพื่อประเทศชาติมาปกป้องประเทศชาติมาไล่หน้าการเมืองชั่วๆออกไปจากชาติมาต้องเฮียนแล้วเจ้าหนังสือ
ขอขั้นน้องเขานิดนึงนะคะ พี่น้องเราที่อยู่ด้านหลังนะคะเดินมาด้านหน้าหน่อยเร็วคนข้างหน้าตบมือเรียกคนข้างหลังมาข้างหน้าหน่อยเร็ว นะคะมาข้างหน้าเลยเดี๋ยวเรามองกันไม่เห็นนะคะ ที่ท่านอยู่ข้างๆเวทีนะคะขยับมาเลยค่ะขยับมาให้เต็มหน้าเวทีเลยค่ะนะคะตบมือเรียกพี่น้องเราออกมาเลยค่ะมาได้ให้เต็มหน้าเวทีเลยนะคะที่อยู่ด้านหลังเดินเข้ามาเลยค่ะเดิ นเข้ามาข้างหน้าเวทีนะคะเราจะได้เห็นกันชัดๆนะคะเดี๋ยวทีวีถ่ายออกไปจะไม่สวยนะคะเดี๋ยวนายกบอกมีแค่20 คนจะลำบากนะคะเราขยับมาเลยค่ะนะคะขอเสียงตบมือเรียกคนข้างหลังเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยนะคะข้างหน้าว่างอีกเยอะค่ะข้างหน้าว่างอีกเยอะ นะคะแดดแค่นี้เราไม่กลัวร้อนนะคะ ที่อยู่ด้านซ้ายมือขยับมาเลยค่ะขยับมาเลยค่ะขยับมารวมกันกลางเวทีเลยค่ะนะคะ ท่านที่อยู่ด้านข้างๆนะคะเดินเข้ามาเลยค่ะเดินเข้ามารวมกันเลยนะคะในเวทีเลยนะคะเรามาสนุกด้วยกันฟังน้องพูดอีกทีนะคะ
ขออู้สั้นๆแถมน้อยเจ้ารอแม่มาก่อนนออู้แบบรอบนี้ขอต้องอี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงปลุกใจ